สำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้ทัพเรือภาคที่สามศรชลภาคสามโดยศรชลจังหวัดกระบี่ค่ะร่วมกับปภ.จังหวัดกระบี่และก็สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้าและก็หน่วยงานภาคีจังหวัดกระบี่ค่ะไปทำการฝึกปฏิบัติภาคสนามภาคทะเลในพื้นที่บริเวณหาดพระเอกอำเภอเกาะลันเตาจังหวัดกระบี่นะคะเพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลค่ะการปฏิบัติด้านการแพทย์ฉุกเฉินทางทะเลแล้วก็การบริหารจัดการในภาวะวิกฤตทางทะเลง่ายๆก็คือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจากภัยธรรมชาติหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะการซักซ้อมแบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้อย่างทันท่วงทีก็เรียกว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับจังหวัดกระบี่นั่นเองทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายค่ะการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลทดสอบระบบการสื่อสารและการประสานงานของหน่วยต่างๆไปทดสอบการปฏิบัติด้านการแพทย์ฉุกเฉินทางทะเลทดสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์เครื่องมืออุปกรณ์การสื่อสารของหน่วยงานว่าสามารถยังใช้ได้ดีแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างฉับไวทันท่วงทีหรือไม่เพื่อฝึกเรื่องของการบริหารจัดการในภาวะวิกฤตของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ระดับจังหวัดซึ่งการฝึกในครั้งนี้นะคะเรียกว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการในทางทะเลในทุกมิติในทุกเหตุการณ์เลยค่ะในระดับจังหวัดโดยมีพลเรือตรีผู้ชงรอดนิกรรองผอ.ศรชลและก็นาวาเอกดรพิสิทธิ์เจริญแพทย์รองเลขาธิการสพช.ไปร่วมสังเกตการณ์และก็ร่วมฝึกในฐานะที่ปรึกษาของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ